ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของอาเที่ยงวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้ อะไรยังไงด่วนเลยนะทีมชาติไทยโถที่หนึ่งคัดเลือกศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก ในครั้งนี้เพิ่มเติมนะโดยทีมชาติไทยโถที่หนึ่งนะฮะเซอร์ไพรส์กัมพูชาโถที่สองเมื่อ เอ เอฟ ซี ประกาศจับฉลากแบ่งสายรอบคัดเลือกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก เมื่องานนี้สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี ได้ยืนยันกำหนดการจับฉลากแบ่งสายรอบคัดเลือกศึกฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก อย่างเป็นทางการโดยจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณสนามสำนักงานใหญ่ เอ เอฟ ซี กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียโดยการแบ่งโถจับฉลากอิงสายเนี่ยจะเป็นผลงานรวมของแต่ละชาตินะฮะในการแข่งขันชุด ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สาม ครั้งล่าสุดได้แก่ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสอง และก็ สองพันยี่สิบสี่ โดยการแข่งขันรอบคัดเลือกในครั้งนี้จะมีชาติที่เข้าร่วมทั้งสิ้นหนึ่ง อ่า สี่สิบสี่ ทีมนะฮะโดยแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด กลุ่ม กลุ่มละ สี่ ทีม แข่งขันกันแบบพบกันหมดในสนามกลางระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง เก้า กันยายนในครั้งนี้โดยทีมอันดับที่หนึ่งของแต่ละกลุ่มนั้นรวมถึงอันดับที่สองดีที่สุดอีก สี่ ทีมจะผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายซึ่งจะจัดขึ้นที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในวันที่ในปี สองพันยี่สิบหก นะฮะโดยจะมีเจ้าภาพผ่านเข้ารอบโดยอัตโนมัติโดยศึกชิงความเป็นหนึ่งของเอเชียในระดับเยาวชนได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเตรียมที่จะพบกับการแข่งขันที่เข้มข้นและก็เส้นทางสู่ความยิ่งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบหก ในครั้งนี้ โดยงานนี้โถที่หนึ่งนะผมก็จะมีหน้าของทางฝั่งอุซเบกิสถาน ญี่ปุ่น อิรัก เกาหลีใต้ เวียดนาม ออสเตรเลีย กาตาร์ ไทย จอร์แดน ทาจิกิสถาน และก็ ยู เอ อี โถที่สองจะเป็นอินโดนีเซีย คูเวต อิหร่าน เติร์กเมนิสถาน มาเลเซีย จีน บาห์เรน ปาเลสไตน์ ซีเรีย เยเมน และก็กัมพูชา โถที่สามจะเป็นเมียนมา โอมาน สิงคโปร์ คีร์กิสถาน อินเดีย เลบานอน ลาว ติมอร์เลสเต ไต้หวัน ฟิลิปปินส์ และก็ฮ่องกง โถที่สี่จะเป็นอัฟกานิสถาน บังกลาเทศ มองโกเลีย กวม ปากีสถาน มาเก๊า เนปาล บรูไน ภูฏาน และก็นอร์เทิร์นมารินาไอแลนด์ฮะ หรือเกาะทางด้านของเกาะนอร์เทิร์นมารีนานั่นเองครับเป็นว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าหนึ่งในสี่โถนี้ไทยอยู่โถที่หนึ่งครับกับเวียดนามก็ต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงบุรีรัมย์เซอร์ไพรส์เปิดตัวปฐมพลเจริญรัตนภิรมย์โดยกันนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะเปิดตัวปฐมพลเจริญรัตนภิรมย์เสริมแนวรุกลุยฤดูกาลใหม่โดยธีราทรบุญมาทันเป็นผู้ที่เปิดตัวปฐมพลเจริญรัตนภิรมย์รวมทีมอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่โดยนักเตะรายนี้นั้นจะเข้ามาเติมเต็มแนวรุกของทีมให้ความหลากหลายและก็เฉียบคมในครั้งนี้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นซึ่งปฐมพลวัย สามสิบ ปีเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีเป็นแนวรุกที่มีประสบการณ์และผลงานเป็นที่น่าจับตามองของไทยลีกในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งครับโดยเคยค้าแข่งกับหลายสโมสรชั้นนำและก็มีจุดเด่นด้านความเร็วการเลี้ยงบอลและการจ่ายบอลที่แม่นยำซึ่งคาดการณ์กันว่าจะเข้ามาช่วยยกระดับเกมรุกของทัพปราสาทสายฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งการย้ายมาร่วมทีมบุรีรัมย์ของปฐมพลในครั้งนี้นั้นมันคืออีกหนึ่งการเสริมทัพที่น่าสนใจในตลาดนักเตะรอบนี้และก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าทีมแชมป์กำลังจะเดินหน้าอย่างจริงจังเพื่อที่จะรักษาความสำเร็จในฤดูกาลหน้าเพิ่มเติมในครั้งนี้นั่นครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ลุงเนวินจัดให้จัดหนักจัดเต็มครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้กัปตันทีม บี จี ปทุมได้เปิดเผยถึงการไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่นของนักเตะไทยโดยชนาธิปสงกรสินจอมทัพกัปตันทีม บี จี ปทุมวอนแฟนบอลช่วยส่งกำลังใจให้กับนักเตะไทยที่ไปค้าแข้งในเจลีกของญี่ปุ่นโดยมองว่าการไปอยู่นั้นมันง่ายแต่การจะได้ลงเล่นนั้นมันยาก ต้องสู้กับตนเองและก็ต้องคอยรับมือกับโลกโซเชียลอีกต่างหากโดยกัปตันเจเคยเคยค้าแข้งกับคอนเซซัปโปโรนั้นในช่วงระหว่างช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด และคาวาซากิฟรอนตาเล่ระหว่างปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม รวมเวลาแล้วทั้งหมด เจ็ด ปี พร้อมให้กำลังใจน้องๆทุกคนที่ไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นสุภโชคสารชาติจากทางด้านของคอนเซซัปโปโรเจริญศักดิ์วงกรจากทางด้านของเซเรโซโซกาและก็เอกนิษฐ์ปัญญาจากทางด้านของเอฮิเมะ เอฟ ซี ในครั้งนี้โดยกัปตันเจของเรานะผมก็ได้เปิดเผยบอกว่าตอนนี้การได้ไปที่เล่นญี่ปุ่นนั้นง่ายขึ้นแต่การจะได้ลงเล่นนั้นยากมากเลยครับเพราะการแข่งขันของเขาสูงมากทุกคนขึ้นทุกวันยิ่งไปอยู่ตัวคนเดียวแล้วต้องโดดเดี่ยวสู้กับตนเองและต้องคอยรับมือกับโลกโซเชียลมีเดียที่ต้องเจอในทุกๆเกมทำไมแฟนบอลถึงไม่ให้กำลังใจนักเตะเหล่านี้ทุกคนที่ไปนั้นมีแต่เรื่องบวกทั้งนั้นตอนที่ผมไปผมไม่สามารถจะบอกกับใครได้เลยเพราะว่าไม่มีใครเข้าใจนะว่าเราต้องเจอกับอะไรบ้างแต่ตอนนี้เมื่อรุ่นน้องได้ไปต้องชื่นชมต้องซ้อมต้องเจอกับคนที่เก่งกว่าต้องเจอกับสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไป แต่หากว่านักเตะไทยได้ไปกันเยอะๆในครั้งนั้น กลับมาและคุยกันให้เป็นภาพกว้างซะ เห็นภาพเหมือนๆกันก็น่าจะช่วยกันพัฒนาบอลไทยในครั้งนี้เพิ่มเติมได้ โดยหากพูดถึงคอนซัปโปโรนั้น อดีตต้นสังกัดที่ตกมาเล่นในศึก เจ ทู ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางทีม และก็สุภโชคสารชาติก็ต่อให้สถานการณ์ไม่ดียังไง แฟนบอลก็ต้องการที่จะ support ของทีมอยู่เสมอ แฟนบอลที่นั่นเขาเชียร์กันเป็นวัฒนธรรมอยู่แล้ว ยอมรับนะว่ามาตรฐานทีมตกลงไปเยอะ แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของฟุตบอล อยู่ที่สถานการณ์ทีมตอนนั้น คนนอกไม่รู้หรอกว่าข้างในนั้นมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง กัปตันเจก็ได้กล่าวปิดท้ายเอาไว้ครับ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าใช่นะฮะ ไปเนี่ยมันง่าย แต่ว่าจะลงเล่นนั้นมันค่อนข้างจะยากครับ ก็ไปให้กำลังใจพวกเขาเหล่านั้นกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารันยังไงเปิดตัวเลขเงินรางวัลแชมป์สโมสร หก ทวีป ยูฟ่า เอเชีย ฟีฟ่า จ่ายเท่าไหร่กันแน่ เมื่องานนี้ตัวเจาะตัวเลขเงินรางวัลแชมป์สโมสรโลก และก็แชมป์สโมสรทวีปทั้ง หก ทวีปนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นฟีฟ่า เอ เอฟ ซี ยูฟ่า คอนคอนคาเคฟ อาแอฟริกา โอเชียเนีย ใครจ่ายสูงสุดนะ เมื่อฟุตบอลยุคใหม่ไม่ได้อยู่แค่เกมการแข่งขันในสนาม แต่ยังรวมไปถึงการพัฒนาเชิงธุรกิจ การลงทุน และก็เม็ดเงินที่มหาศาลที่หมุนเวียนในแต่ละการรายการ โดยเฉพาะรายการระดับสโมสรของแต่ละทวีป และก็เวทีสูงสุดอย่างทางด้านของชิงแชมป์สโมสรโลก ซึ่งในปัจจุบันได้รับการยกระดับทั้งมาตรฐานทางการเงิน และก็สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่า การแข่งขันทวีปทั้งหกรายการภายใต้การกำกับของสหพันธ์ฟุตบอลทวีปทั่วโลกในครั้งนั้น ต่างก็มีรางวัลสำหรับทีมแชมป์ที่ดึงดูดให้สโมสรกล้าที่จะลงทุนขึ้น ไม่เพียงแต่เพียงชื่อเสียง แต่ยังเป็นโอกาสในการต่อยอดสู่การคว้าสิทธิ์ไปแข่งขันในเวทีชิงแชมป์สโมสรโลก ซึ่งก็มีเงินรางวัลที่สูงลิ่วรออยู่นะ เรียกว่าเปิดตัวเลขเงินรางวัลแชมป์สโมสรโลกของแต่ละทวีปนั้นเริ่มแบ่งเป็นชิงแชมป์สโมสรโลกหรือว่าฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจากยุโรป ยี่สิบเจ็ดจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ เก้าร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท โคปาอิเบริเบอร์ตาโดเรสจากอเมริกาใต้ ยี่สิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบสอง ล้านบาท เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทหรือว่าเอเชีย สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามร้อยสามสิบสอง ล้านบาท คอนคันเคฟ แชมเปี้ยนคัพหรืออเมริกาเหนือ ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐคือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านบาท ซี เอ เอฟ หรือว่าแชมเปี้ยนลีกแอฟริกา สี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาท และสุดท้ายก็จะเป็น โอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกหรือว่าโอเชียเนีย เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองจุดห้า ล้านบาทในครั้งนี้ ซึ่งจากตัวเลขดังกล่าวเองนั้น จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะว่า ฟีฟ่า คลับ เวิลด์คัพ คือรายการที่มอบเงินรางวัลให้ได้มากที่สุดแล้ว ขณะที่ทวีปยุโรปยังคงครองอันดับหนึ่งในระดับทวีปอยู่แล้ว ส่วนเอเชียก็เริ่มขยับขึ้นมาใกล้เคียงกับคอนคาเคฟ และก็แอฟริกาหลังจากที่ เอ เอฟ ซี ปรับระบบเป็น เอ ซี แอล Elite และเพิ่มเม็ดเงินอัดฉีดเข้าไปในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาในครั้งนี้นั่นเองครับ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้เรียกว่าไม่ธรรมดาจริงนะฮะ เงินรางวัลของทางฝั่ง เอ เอฟ ซี Champions League Elite อยู่อันดับที่สี่ในเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ